ราคาทองลงหนักต่อเนื่องเลยค่ะคุณจิติคะตอนนี้อาการลงใกล้จบแล้วหรือยังคะคุณจิติอ่านทิศทางทองคำยังไงคะ
ผมคิดว่าอาจจะมีโอกาสนะถ้าอาจจะลงได้อีกอีกนิดหนึ่งนะครับผมมองที่แนวรับอาจจะ สามพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญ วันที่ สิบเจ็ด ทำนิวไฮสุด หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย นะครับลงมานะวันนี้ก็ลงไป ห้าพัน กว่าบาทนะยังไม่ถึงสองอาทิตย์นะลงแรงจริงๆ ทาง future ทางตลาด future ที่เล่น spot ล่วงหน้านะครับผมว่าก็ขาดทุนพอสมควรนะนะคงหลายคนคงยอมแพ้แล้วผมว่าพวกกองทุนที่เก็งกำไรน่าจะพอใจสักระดับหนึ่ง น่าจะปลายปีนี้ผมยังเชื่อว่ามีโอกาสจะฟื้นขึ้นมาใหม่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ตามที่คาดหมายว่าอาจจะ สี่พันห้าร้อย เหรียญอาจจะทำนิวไฮใหม่ได้ที่สูงกว่า หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย
สวัสดีค่ะราคาทองลงหนักต่อเนื่องเลยค่ะคุณจิติคะตอนนี้อาการลงใกล้จบแล้วหรือยังคะคุณจิติอ่านทิศทางทองคำยังไงคะ
ก็ลงมาแรงพอสมควรผมคิดว่า อาจจะมีโอกาสนะถ้าอาจจะลงได้อีกอีกนิดหนึ่งนะครับผมมองที่แนวรับอาจจะ สามพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะครับ แต่สองวันนี้ก็ลงมาหนักนะตั้งวันที่ วันที่ สิบเจ็ด ทำนิวไฮสุด หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย นะครับลงมานะวันนี้ก็ลงไป ห้าพัน กว่าบาทนะคิดว่า โอ้คิดว่าประมาณยังไม่ถึงสองอาทิตย์นะลองลองแรงจริงๆ ก็เชื่อว่ามัน ส่วนหนึ่งก็คือ เหตุผลที่ลงแรงเพราะว่าเห็น ทรัมป์กับจีนสีจิ้นผิงนี่คุยกันอาจจะมีโอกาสใกล้จะเรียบร้อยแต่ผมเชื่อว่าคงคงยังจะใช้เวลาอยู่นะครับ คงอาจจะต้องดู ผมว่าสำคัญประเด็นนี้ผมเคย วิเคราะห์ว่าก่อนก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับราคาจะผังบวงมีข่าวดีมีทั้งข่าวไม่ดี เพราะว่า สงครามการค้าแล้วก็ที่จีน จะ สีจิ้นผิงกับทรัมป์นี่มันจะคุยกันยังไงและคุยกันจบไหม เรื่องยูเครนรัสเซียผมว่าประเด็นนี้สำคัญอีกอันหนึ่งก็ส่วนหนึ่งก็คือวันที่ยี่สิบเก้าเฟดจะมีการ อาจจะประกาศปรับลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า อาจจะทำให้ทองบวกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดข่าวดีว่าถ้าคุยกันจบอาจจะทำให้ทองมันร่วงลงมา แต่ที่จริงได้วันที่สิบเจ็ดมาไม่ถึงสองอาทิตย์ลงมา ห้าพัน กว่าบาทนะครับผมว่า ผมว่าก็พอสมควรแล้วก็เชื่อว่า เอ่อ ทางทาง future ทางตลาด future ที่เล่น spot ล่วงหน้านะครับผมว่าก็ขาดทุน พอสมควรนะนะผมว่าคิดว่า คงหลายคนคงยอมแพ้แล้วผมว่า เอ่อพวกพวกกองทุนที่เก็งกำไรน่าจะพอใจสักระดับหนึ่ง เชื่อว่ามันจะ ถ้าถ้ามันเกิดว่ามันยอมแพ้แล้วมันอยู่ตัวจำหนึ่ง ตอนนี้ ก็น่าจะมีโอกาสอยู่ตัวแล้วก็อาจจะค่อยๆขยับขึ้นมา ทีนี้คาดการณ์ว่าเฟดปีนี้จะมีการปรับลดดอกเบี้ยสองครั้ง ที่จิตข่าวมันตอบรับไปแล้วนะครับไม่น่าจะขึ้นเยอะ แต่ว่าราคาทองที่ทุบลงมาหนักๆอาจจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ผมน่าจะ น่าจะปลายปีนี้ผมยังเชื่อว่า มีโอกาส จะฟื้นขึ้นมาใหม่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ตามที่คาดหมายว่าอาจจะ สี่พันห้าร้อย เหรียญอาจจะอาจจะทำนิวไฮใหม่ได้ที่สูงกว่า เจ็ด หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย นะครับที่ที่ทำนิวไฮวันที่สิบเจ็ดนะครับ
ค่ะ ทีนี้มาดูทีละจุดก่อนนะคะ จุดแรกเลยเรื่องการขายของกองทุนหรือว่าคือพวกที่ทำกำไรในตลาดฟิวเจอร์สนะคะ คุณจิติได้เตือนเราเรื่องนี้มานานนะคะ ว่าให้ระวังตอนทองขึ้นแรงๆ เพราะว่ามันจะมีการขาย มันจะมีการทุบลงมานะคะ
ครับ
สถานการณ์ในตลาดฟิวเจอร์สตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ เขาน่าจะขายกันสะเด็ดน้ำแล้วหรือยัง หรือว่ามันจะ
ผมว่า
จบหรือยังก้อนการขายใหญ่ๆของพวกเก็งกำไรก่อนหน้านี้ค่ะ
พวกเก็งกำไรผมว่าทุกหนักๆอย่างนี้เข้าใจมาจริงไม่ทันอาจจะถูกบังคับขายไปแล้วนะครับบางส่วนอาจจะเหลือบางส่วนนะครับที่ลงมาแล้วก็ค่อยมาเห็นมันลงมาเยอะๆอาจจะซื้อมาใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นนี่สองวันนี้ก็ทุบลงมาแรงนะเมื่อวานนี้ลงมาพันสองบาทวันนี้ก็ลงมาเจ็ดร้อยบาทที่ต่อเรื่องมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดก็ทั้งหมดลงมาแล้ว
ค่ะ
ห้าพัน กว่าบาท ผมว่าก็พอสมควรพวกที่จ่ายมาจริงเยอะๆนี่เร่งหนักๆผมว่าคง คงยอมแพ้ไปพอสมควรแล้ว เพราะเขายอมแพ้ไป พฤติกรรมอย่างนี้ราคาทองนี่คิดว่ายังยังอยู่ในขาขึ้นอยู่ นะครับ ที่ที่ถูกทุบลงมาหนักๆเพราะว่าตลาดฟิวเจอร์มัน ที่ก่อนหน้านี้มันขึ้นโอเวอร์มากเกินไปมันเร็วเกินไปนะครับ เอ่อซึ่งขึ้นมาขึ้นมาทุกวันขึ้นจนไม่มีหยุดพักมาตั้งแต่เรื่องการยานะครับก็ขึ้นมาตลอดซึ่งไม่ไม่มีเหตุผลมันขึ้นแรงมากแล้วทำให้ทั่วโลกมันตื่นทองหมดนะไม่ว่าที่ไหนก็ซื้อทองเก็บ ทีนี้ถ้าซื้อทองเก็บผมว่าทองจริงๆกับตลาดฟิวเจอร์นี่มันมันคนละตลาดกัน การที่ซื้อขายทองจริงๆปีหนึ่งประมาณ สี่พัน ตังบวกลบมีอยู่แค่นี้นะครับมากกว่านี้ไม่ได้แต่ในตลาดฟิวเจอร์มันซื้อขายไม่อ้างนะเพราะว่าเป็นทองกะลัดไม่ไม่ใช่ทองจริงๆใครมีทุนหนาๆก็รับรับเป็นเจ้ามือได้เพราะฉะนั้นนี่ผมว่าเป็นประเด็นนี้ผม หลายสิบปีก่อนก็เห็นมาเยอะแล้วในตลาดฮ่องกงกับตลาดจีนนะครับตลาดซื้อขายล่วงหน้าเขาเล่นกันหนักมาก volume มันเยอะจริงๆ ผมว่าคนไทยก็ก็เล่น volume เยอะๆเหมือนกันใน future นะครับเพราะว่าพวกนี้มันทีเก็งกำไรมากเกินไปมัน มันรับความเสี่ยงไม่ไหว เขาไม่ยาวมันก็ถูกทุบลงมาหนักๆก็ไม่มีเงินจ่ายมาจริงนะครับมันก็ถูกบังคับขาย เพราะฉะนั้นนี่ถ้าพวกนี้ผ่านไปแล้วพวกกองทุนนี้มันมันมันเทคนิคการกำไรมันก็เป็นอย่างนี้ผมเห็นมาตลอดนะครับ
ค่ะ
เอ่อก็เชื่อว่าถ้าถ้าอย่างนี้ผมว่า ถ้ามีโอกาสมีข่าวอะไรออกมานิดหนึ่งมันก็อาจจะค่อยๆขยับขึ้นมาได้นะครับ แต่นี้ข่าว ร้ายๆกว่านี้คิดว่าคงคงไม่มีอะไรข่าวร้ายกว่านี้นอกจากว่าจีนกับทรัมป์คุยกันเรียบร้อย จบมันก็อาจจะลงมาอีกนิดหนึ่งเพราะลงมาลงมาต่อเนื่องเยอะแล้วตอนนี้มีข่าวดีก็คือปรับลดดอกเบี้ยสองครั้ง ก็รู้กันวันที่ยี่สิบเก้านะครับแล้วก็เลื่อนหน้าอีกทีหนึ่ง ผมว่าก็ไม่น่าผมยังมองว่า สามพันเก้าร้อยยี่สิบ ห้า เหรียญที่ ที่ที่อาจจะรับอยู่นะครับนะครับถ้านอกจากมีกรณีพิเศษอะไรอย่างอื่นเกิดขึ้นมาผมว่าราคาก็คิดว่าลงมาพอสมควรนะครับ
ที่ตรง สามพันเก้าร้อยยี่สิบห้า นะคะ คุณจิติใช้ มุมไหนในการวิเคราะห์คะ พฤติกรรมของพวกกองทุนเก็งกำไรนะคะ หรือว่าเทคนิคอลที่ที่มองว่า สามเก้าสองห้า เนี่ยเต็มที่ละ มันไม่น่าจะลงไปมากกว่านี้
เอ่อคือคือจริงๆก็ ไอ้เทคนิคที่มาพูดนี่มาวิเคราะห์มาอย่างนี้ไม่ใช่ผมว่าอ่านจิตใจคนที่เก็งกำไรนะพวกกองทุนนะครับ เขาเข้ามาพอใจสิ่งที่ว่าเขาหนีไปแล้วก็ทำกำไรขึ้นมาแล้วตอนนี้เขาก็อีก
ค่ะ
เพราะว่าพวกกองทุนอย่าลืมนะพวกนี้มันเร่งขึ้นเร่งลงเขากำไรทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ คนที่เขาไม่ยาวคนที่ตกใจคนที่รับความเสี่ยงมาแล้วก็อ้างจิตใจคนเร่งถูกนะก่อนหน้านี้ผมเคยคุยกับคุณถ้าเขาอ่างจิตใจคุณ
ค่ะ
เหมือนกับคนไทยช่วงช่วงที่ผ่านมาเวลาขาขึ้นนะครับ คนมาแย่งกันซื้อต่อคิวยาวยังไงก็จะซื้อให้ได้พอลงมาปุ๊บนี้ไม่มีใครกล้าซื้อนะพอลงมายิ่งถูกอย่างนี้ยิ่งไม่มีใครซื้อเลยเงียบเลยช่วงนี้ไม่มีคนซื้อนะครับมันไม่อ่านจิตใจคนนะครับเพราะงั้นนี่เขาเขาถึงระดับหนึ่งเขาพอใจนะครับ ผมว่า ผมว่าเขาก็อยู่ตัวเขาก็ปล่อยข่าวให้มันเงียบไปพักหนึ่งเดี๋ยวมีข่าวแล้วก็มาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ เคลียร์มากๆนะคะ คุณจิติใช้วิธีการอ่าน จิตวิทยาในการซื้อในการขายของคนนะคะ ซึ่งก็เป็นวงจรที่เห็นมาตลอดชีวิตนะคะ ทุกๆครั้งก็เป็นอย่างนี้ มีช่วงที่ลากขึ้น มีช่วงที่ทุบนะคะ ทีนี้เรื่องของคุณทรัมป์กับคุณสีจิ้นผิงค่ะ ตอนนี้ตลาดดูคาดหวังว่าเขาน่าจะคุยกันดีนะคะ น่าจะจบสวยนะคะ ก็เลยทำให้เกิดแรงขายแบบที่เห็นก็อาจจะเป็นจังหวะในการที่ขายช่วงที่ราคาขึ้นมาเยอะด้วยนะคะ เกิดเข้ามาเจอกันแล้วพูดคุยกันจบได้ดีจริงๆแล้วเนี่ย มันยังมีแรงขายจะออกมาทุบทองคำเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า แล้วก็ในทางตรงกันข้ามนะคะ เกิดคุยกันแล้วไม่รู้เรื่องนะคะ มันจะมีผลบวกกับทองคำอีกมากแค่ไหนคะคุณจิติคะ
ผมว่าผมว่าคุยกันจบทันทีคิดว่าคงคงเป็นไปไม่ได้ผมว่ายังมีเงื่อนไขหลายอย่าง เรื่องจากว่า สงครามการค้ายังมีเรื่องการเมืองเรื่องเกี่ยวกับ ทะเลจีนใต้ผมว่าหลายอย่างมันยังพัวพันอยู่คงคงไม่ใช่คุยกันเรื่องเรื่องภาษีอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นคงไม่ใช่จบกันง่ายๆก็ ก็ถ้าอ้างอิงว่าข่าวอันนี้เขาว่าจบง่ายๆถ้าไม่มีเหตุผลที่จะทำให้ราคาทองร่วงลงมาเยอะๆมันต้องมีข่าวอันนี้ออกมานะครับผมว่าโอ้เขาคุยกันใกล้แล้วเรียบร้อยเพียงแต่คาดหวังว่าใกล้จะเรียบร้อยทองมันร่วงมาคราวนี้ถ้าเกิดเรียบร้อยจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมว่าอาจจะร่วงแรงกว่านี้อีก ใช่ไหมฮะผมว่า เขาก็อ่านกันว่าคงอาจจะได้ระดับหนึ่งอาจจะไม่หนักกว่านี้คงคงคงไม่ใช่จบกันง่ายๆนะครับผมว่าไม่บรรเลงเยอะๆรวมทั้งยูเครนรัสเซียหลายๆเรื่อง เอ่อการที่ทำนี่จะขึ้นภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะเออเขาก็คุยกันแล้วก็ ผ่อนคลายไปสักระยะหนึ่ง ผมว่า คิดว่า ข่าวอันนี้เขาออกมา สร้างกระแสให้มันทองมาล่วงลงมาเยอะไม่ไม่มีความอธิบายฮะมันก็ต้องพูดอย่างนั้นนะครับ <laughs> แต่ว่า
ค่ะ
ก็รู้นะวันสองวันนี้ก็รู้ ผมก็เอ่อ สองวันก่อนก็บอกว่าถ้าถ้าให้ชัวร์ๆแน่นอนให้มันผ่านพ้นเดือนนี้ไปผมว่าทุกอย่างมันจะชัดเจนขึ้นรวมทั้งปรับลดดอกเบี้ยรวมทั้งสองคำการค้ามีความคืบหน้ายังไง ที่ประชุมเอเปก เหตุการณ์มันดีขึ้นยังไงผมว่าถ้าชัดเจนจริงๆนะถ้ารอต้นเดือนค่อยมา วิเคราะห์กันจริงๆอีกทีแต่ยังไงผมว่า เอ่อ สามพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญตามที่มุมมองที่คิดว่าน่าจะมีโอกาสพอรับอยู่ได้นะครับ